สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ ฝนตกนะคะ โชคมงคลคึกคักนะคะ แม่แม่ดู ฝนตกนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ ได้เล่นโคลน <laughs> ดูเด็กน้อยได้เล่นโคลนเล่นน้ำเนาะนะคะแม่แม่ อืมอืมอืมเฮ้ยผมสนุกมากเลย เอ้ย สัมภาษณ์หน่อยครับผม สนุกไหมครับผม ผมได้เล่น ฝนน้ำฝนสองวันแล้วนะครับ สนุกมากเลยครับผม สนุกมากเลยครับ <laughs> ดู ท่าไหนไม่มีก็ต้องมีวันนี้นะคะแม่ๆเพราะว่าสดชื่นเล่นน้ำนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ฝนตกนะคะแม่แม่ เอออุ้ยอุ้ยลงค่อยๆสิลูกโอ้ยค่อยๆดู ถูถูไถไถ สนุกสนาน ตามภาษาเด็กน้อย พูดไร้เลียงสาใช่ไหมครับ เออ ค่อยๆนะลูกเล่นค่อยๆหน่อยแม่ยายรักเป็นห่วง ยายรักเป็นห่วง อะไรท่านี้อะไรนะลูก เออ เออ เดี๋ยวนี้นะคะได้สามเดือนย่างเข้าได้สามเดือนแล้วเนาะนะคะแม่แม่ได้สามเดือนย่างเข้าสี่เดือน ก็นะคะจะเล่นแรงมากขึ้น ก็เธอมันก็สะอาดอยู่ แม่รักเก็บขยะมากองไว้ตรงนี้พ่อดาวบอกว่าทำไมไม่เก็บออกให้สะอาดสะอาด จะสะอาดอะไรมากมาย ผมเป็นชอช้างด้วยนะคะผมไม่ใช่ลูกคนผมเล่นได้ <laughs> เนอะ ผมเล่นได้ครับพ่อดาว ผมเล่นได้นะครับคุณตาดาว น้ำฝน เพราะว่านะคะเดี๋ยวแม่รักก็ต้องย้ายนะคะหลักหลักนี้เข้ามาตรงนี้เนาะนะคะแม่แม่เพราะว่านี้น้ำลง เพราะว่าเวลาฝนตกนะคะจะไม่ได้เล่น จะไม่ได้เปียกขี้โคลน <laughs> เพราะว่าพ่อดาวนะคะไม่อยากให้เล่นแต่แม่ดาวบอกแม่รักบอกว่าโอเคถ้าเขาเล่นก็จะได้สนุก <laughs> วิ่งไปวิ่งมาก็จะล้ม เออ เต็มที่เลยเหรอลูก เอาเต็มที่เลย ผมไม่เคยได้เล่นอย่างนี้ โอ้ย <laughs> ลื่น แต่กลัวเนาะนะคะ คุณแม่ลื่นไปลื่นมาขา ห่วงขา <laughs> ห่วงห่วง ห่วงแบบห่วงห่วงเนาะนะคะ แม่แม่ห่วงแบบ <laughs> บอกไม่ถูก ดูเขาเล่น ห่วงห่วง เออ เออ ดู ตอนนี้นะคะ ชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> เล่นอะไรเหรอลูก เล่นอะไร ตาดาวห่วงเด้อ <laughs> ตาดาวไม่อยากให้เล่นนะคะ แม่แม่ ดู ใส่ เออ เออ ผมชอช้างครับ ตาดาวไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมเล่นได้ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ฮะ เล่นอะไรเนี่ย เพราะว่านานๆครั้งเห็นเขาเล่นครั้งหนึ่ง ก็ตาดาวเป็นห่วงมากนะคะ <laughs> ยืนบ่นอยู่ข้างหลัง <laughs> แต่แม่รักก็โอเค ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ ขอให้เป็นชอช้างอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหม ฝนหยุดตกแล้วลูกไม่มีน้ำเพิ่ม <laughs> เนี่ย ลาดตระเวนเลย แม่ฟ้าต้องรังแกมา รังแกแล้วเด้อ โอ้ ห่วงแต่ตอนวิ่ง วิ่งแล้วลื่นนี่แหละ <laughs> นะคะ <laughs> ห่วงแต่ตอนวิ่งแล้วลื่นนี้สิ วันนี้ยิ่ง ยายรักไม่ได้เก็บฟืนเข้าร่มด้วย จะมีฟืนก่อไฟให้ไหมเนี่ย หืม เพราะว่าโชคมงคล นอนจะต้องก่อไฟให้เนาะนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ห่มผ้าแล้วนะคะ ต้องก่อไฟให้ เกลียดโคน เกลียดอะไรเต็มที่ลูก เอาเต็มที่เลย ไม่ ยายไม่ให้จับ <laughs> เพราะว่าเลอะเทอะ โอ้ มาโชว์ตรงหน้ากล้องนี้เลยใช่ไหมอ่า เออ อุ้ย ค่อยๆหน่อยสิลูก โยนหัวลงดินน่ะ เออ ค่อยๆหน่อยลูก ค่อยๆหน่อย มามีก็อย่าโยน มามีอย่าโยนนะ อืม นอนแรง ทิ้งตัวลงนอนแรงมากนะคะ แม่แม่ เด็กน้อยของเรา เออ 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 นั่งนั่งนั่งสวยๆ นั่งสวยๆ action หน่อยสิครับผม action หน่อยครับผม เออ เออ มาเล่นน้ำฝนกันนะคะพ่อ พ่อพ่อแม่แม่ครับ มาเล่นน้ำฝนกับผมไหมครับ มาเกียกโคลนนะคะ สปาโคลนกับผมด้วย <laughs> เนาะนะคะ คุณแม่ แล้วคันอะไรอีกอะลูก ดู จะผื่นขึ้นไหมเนาะนะคะ แม่แม่คืนเย็นนี้ ยายรักยิ่งไม่ได้หอบขยะไปทิ้ง ไปใส่สวนหญ้า นึกว่าจะฝนจะไม่ตกเนาะนะคะ แม่ๆก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ อยากจับจังเลย อยากจับจังเลย แม่แค่ครับ หมั่นไส้เด็กน้อยไหม หมั่นเขี้ยวเด็กน้อยไหมครับ แม่แม่ แม่แม่ครับ หมั่นเขี้ยวเด็กน้อยไหม หมั่นเขี้ยวเหมือนแม่รักไหม แม่รักหมั่นเขี้ยว ช่วงเย็น ฝนตกมีน้ำเล่นนะคะ น้ำนองในคอก เออ ไม่เว้น เพราะว่าเมื่อวานฝนตกเย็น แต่ช่วงนี้เมื่อวานฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องมาก แล้วก็ฝนตกเย็นๆ เขาเลยไม่ได้เล่นนะคะ วันนี้นะคะ มาตกนะคะ ยังไม่เย็น อ่ะ ช่วงห้าโมง ก็เลยได้เล่นนะคะ สนุกไปเลย เด็กน้อยของเราสนุกไปเลย เดินไปอ้อนคุณตาแล้ว
ลองมาจากเต้หมดเลย
ฮะ ก็ได้จ้า
ลองจาก ฮะ
ก็ได้จ้า
ลองเน่าเหรอ
เออให้ประจ้าเออ
เรียกจากเต้ดู
ก็ได้ เออจ้ากระแตะอย่างเดียวมีแต่จ้ากระแตะ
ตะโกนนั่นเอง
เออ แข็งบกเลย ให้ถึงเต้มองจีแอกระแตะอ่อนจ้าเนื้อ เฮ้ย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 สี่คูณร้อยเออมานั่งโชว์ สนุกใหญ่เลย
เนี่ยลุงหลอกบ้านอยู่
จ้า อุ้ยผมไปด้วยค่ะคุณตาผมไปด้วย <laughs> ดู ไปปีนประตูออกแล้วนะ ยังยังไปไม่ได้เออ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแม่เอาอ้อยให้เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ค่ะ รอสักครู่นะคะใจเย็นๆพ่อดาวเอาอ้อยให้สายฟ้าก่อนเร็ว เอาอ้อยให้ลูกก่อน โยน ไปหาพ่อเลย <laughs> เหนื่อยฉี่แตกเลยโอ้โห เด็กน้อยเขาจะเริ่มเพิ่มพลังไงเอาให้ออยกินก่อน โอ้ <laughs> จัดเล่นน้ำเยอะตัวเองเอออย่างนั้นสิลูก เล่นได้เล่นได้แม่รักไม่ห้าม <laughs> ก็หนูเป็นช้างหนูเล่นได้ แม่รักก็อยากให้เขาเล่นทุกอย่างเนาะนะคะแม่แม่เหมือนเด็กช้างทั่วไปเหมือนช้างเด็กทั่วไปแต่นะคะเพิ่งเห็นเขาเล่น วันนี้อึแม่ยังไม่ทันตั้งแต่เนาะนะคะแม่แม่ตั้งแต่ มามีท้องเสียได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะเขายังไม่ได้กินอึแม่เลยแต่ก็เขาจนสดชื่นก็ดีใจแล้วเนาะนะคะแม่แม่ เดี๋ยว ถึงเวลาเขาก็ต้องกิน แม่รักดีใจเนาะนะคะแม่แม่ถ้าเขารู้จักเล่น รู้จักนะคะจับ เดี๋ยวจะว่าแม่รักเป็นเด็กอนามัยจัด <laughs> แม่รักไม่อยากเป็นเด็กอนามัยจัดเนาะนะคะแม่แม่อยากให้เขาเล่นทุกอย่างนะคะสำหรับนะคะช้างเด็กนะคะหัดเล่นหัดจับหัดอะไรทุกอย่าง แม่รัก ลุ้นลุ้นโชคมงคลตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ด้วยเนาะนะคะอยากให้เขากินอึแม่นะคะแต่เขายังไม่กินเลย พ่อดาวก็ไปตัดอ้อยมาหนึ่งคันรถ ไปตั้งแต่บ่ายสองนะคะแม่แม่นึกว่าจะไปตัดกิ่งไม้ที่ไหนได้เขาไปตัดอ้อย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมฟ้าฟ้าอร่อยไหม เด็กน้อยไม่กินแต่รังแกนะคะแม่แม่ตอนนี้ <laughs> ใช่ไหม เด็กน้อยไม่กินแต่รังแก สนุกมากเลย หัวทิ่มหัวตำ อืมอืมเอาเลยเอาตรงไหนเอาตรงไหน หน้างวงเป็นอะไรล่ะลูกงาจะขึ้นบ่ถึงเล่นเอาแต่งางาทิ่มดิน นี่ไง แม่แม่จะไม่เห็นโชคมงคลเล่นนะคะโคนวันนี้นะคะเห็นโชคมงคลเล่นเพราะว่าฝนตกน้ำนองในคอกเขา <laughs> พ่อดาวบอกว่าจะจัดการนะคะไม่ให้น้ำนะคะเพราะว่านะคะ ที่หยุดหลังคาลงมาพอดีตรงนี้นะคะก็เลยได้เล่น พ่อดาวบอกว่านะคะต่อไปไม่ได้เล่นแล้วนะเล่นให้เต็มอิ่มเลยลูกพ่อดาวจะจัดการบอกว่าล้อมขยับคอกเข้ามาใหม่ไม่ให้ระหว่างนะคะไม่ให้โดนนะคะที่น้ำหยดลงมาจากหลังคา เล่นเต็มที่เลยวันนี้แม่รักอนุญาต ยายรักอนุญาตแต่คุณตาไม่อนุญาตเนาะเพราะว่าคุณตาไม่อยากให้เล่นนะคะ คุณตาอนามัยจัด โอ้เหนื่อยแล้วไปเพิ่มพลังแล้วครับผม ดูโชคมงคลไปเพิ่มพลังด้วยอ้อยนะคะ กิน กินอ้อยกับแม่แล้วนะคะตอนนี้นะคะ กินได้เลยใช่ไหมลูก เก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยกินอ้อยกันได้แล้ว ดีใจเนาะนะคะแม่ๆก็คือมามีนะคะหายจากการท้องเสีย แล้วเนาะนะคะแม่ๆเพราะว่ากินอ้อยนะคะ ให้ทดลองกินอ้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเขาก็ไม่ถ่ายเป็นน้ำนะคะแม่ๆก็เลยนะคะแปลว่านะคะหายสนิทแล้วการท้องเสียของมามีของเราดีใจมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ มามีของเราก็จะได้กินอาหารตามปกตินะคะได้กินอ้อยนะคะได้กินหญ้า ได้กินทุกอย่างได้เนาะนะคะถ้าเขากินนะคะ เพราะว่านะคะช่วงตอนท้องเสียนะคะคุณหมอจะไม่ให้กินอ้อยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ากินเพราะว่าอ้อยมีน้ำตาลเข้าไปมันจะร้อนในแล้วก็จะถ่าย ท้องเสียจะไม่หยุดนะคะแล้วก็จะกลายเป็นติดเชื้อไปได้นะคะก็เลยไม่ให้เขากิน ก็เพิ่งมาให้กินเมื่อวานกับวันนี้นะคะทุกครั้งนะคะแม่ๆค่ะไปตัดมาก็เนาะต้องให้ช้างเชือกอื่นไปกิน แต่ตอนนี้นะคะมามีกินอ้อยได้เต็มที่แล้วดีใจที่สุดเลยเย่เย่โชคมงคลก็กินอ้อยได้แล้ว เด็กน้อยก็พยายามเคี้ยวนะคะแม่แม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะตามด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะคะครอบครัวมามีสายฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ